สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ดื่มกาแฟยังไงไม่ให้สุขภาพเราพังนะคะสำหรับคนที่ดื่มกาแฟมากเกินไป อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ ทั้งนอนไม่หลับ หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ และอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ดังนั้นเราควรจะรู้จักกับเคล็ดลับในการดื่มกาแฟ ที่ไม่ให้สุขภาพพังค่ะ มีดังนี้คือ หนึ่ง เลือกเครื่องทำกาแฟคุณภาพสูง หากน้ำร้อนไหลผ่านเครื่องทำกาแฟที่ทำมาจากพลาสติก อาจทำให้สารเคมีจากพลาสติกไหลลงไปผสมในกาแฟได้ เพราะฉะนั้นหากคุณเลือกเครื่องทำกาแฟแบบเอสเปรสโซ่ที่มีคุณภาพสูงก็ผ่านการรับรองความปลอดภัยนะคะ สอง เลือกดื่มให้ถูกเวลา เวลาที่ดื่มควรเลือกเป็นช่วงก่อน สิบสี่จุดศูนย์ น ถ้าดื่มหลัง สิบสี่จุดศูนย์ น อาจทำให้ร่างกายมีปัญหานอนไม่หลับนะคะ สาม เลือกกาแฟที่มีคุณภาพสูง กาแฟถือเป็นหนึ่งในพืชที่มีการใช้ยาฆ่าแมลงในการเพาะปลูก ฉะนั้นเราเลือกกาแฟคุณภาพสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกที่เป็นออร์แกนิก แล้วเราก็นอกจากเราจะหลีกเลี่ยงสารตกค้างจากยาฆ่าแมลงได้แล้ว ยังได้โบนัสคือกลิ่นและรสชาติที่ดีกว่าเดิมอีกด้วยนะคะ สี่ เลือกดื่มพร้อมกับอาหารที่ดี การดื่มกาแฟกับอาหารที่มีโปรตีน ไขมันและคาร์โบไฮเดรต สารอาหารเหล่านี้จะช่วยให้ร่างกายค่อยๆรับคาเฟอีน ช้าลงทีละน้อยทีละน้อยและนานขึ้น โดยที่เราจะไม่รู้สึกอ่อนเพลียเลยนะคะ ห้า ดื่มกาแฟแบบไม่ใส่น้ำตาลหรือครีมเทียม การดื่มกาแฟที่ดีต่อสุขภาพไม่ควรจะใส่น้ำตาลหรือครีมใดๆเลย จะดีที่สุดนะคะ และช่วยให้ไม่อ้วนด้วยนะคะ หก ดื่มน้ำเปล่าตามเยอะๆ เมื่อเราดื่มกาแฟเสร็จแล้วสิ่งที่ควรทำก็คือการดื่มน้ำเปล่าตามเยอะๆ เพราะว่าในกาแฟจะมีคาเฟอีนอยู่ ซึ่งคาเฟอีนจะไปกระตุ้นให้เราเข้าห้องน้ำบ่อยๆ ทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำไป ดื่มน้ำตามจึงไปช่วยรักษาสมดุลและอาการสูญเสียของร่างกายนะคะ ถึงแม้กาแฟจะพอมีประโยชน์อยู่บ้าง ก็อยากแนะนำให้ดื่มน้อยๆ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องดื่มทุกวันนะคะ ถ้าง่วงก็เปลี่ยนมานอนให้เร็วขึ้น หรือหาผลไม้สดทานเพื่อเพิ่มความสดชื่นแทนดีกว่านะคะ ช่วยกดกระดิ่ง กดติดตามให้นาด้วยนะคะ เพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจและแรงกายให้นาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ